สวัสดีครับ พบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้วันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ได้มีการเปิดทดลองให้บริการรถไฟฟ้าสายสีชมพู หรือชื่อเล่นที่เรียกกันน้องนมเย็น ไปแล้วตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงที่ผ่านมา โดยจะมีระยะเวลาวิ่งทดลองให้บริการฟรี ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 17 ธันวาคม และจะเริ่มเก็บค่าโดยสารตั้งแต่วันที่ 18 ธันวาคม ซึ่งถือเป็นวันที่เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ อัตราค่าโดยสารเริ่มที่ 15 บาท ไปจนถึง 45 บาท มีสถานีให้บริการผู้โดยสาร 30 สถานี เริ่มต้นที่สถานี PK01 ศูนย์ราชการนนทบุรี ไปจนถึงสถานี PK30 มีนบุรี ระยะทางประมาณ 34.5 กิโลเมตร สำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูจะเป็นโครงการระบบขนส่งมวลชนทางรางในกรุงเทพมหานคร และปริมณฑลซึ่งอยู่ในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งเหนือ ฝั่งตะวันออกไปจนถึงพื้นที่ปากเกร็ดของจังหวัดนนทบุรี ถือเป็นการเชื่อมต่อการเดินทางให้สามารถเข้าไปสู่ใจกลางกรุงเทพมหานครได้อย่างสะดวก โดยรถไฟฟ้าสายสีชมพูสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายอื่นๆได้ 4 จุด จุดที่ 1 สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงบางใหญ่บางซื่อ จุดที่ 2 สถานีหลักสี่ สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีแดง ช่วงบางซื่อรังสิตได้ จุดที่ 3 สถานีวัดพระศรีมหาธาตุเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียว ช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคต และจุดที่ 4 สถานีมีนบุรี สามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้ม ช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยมีนบุรีสำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ถือเป็นรถโมโนเรลสายที่ 2 ของไทย ต่อจากสายสีเหลืองที่ได้เปิดใช้บริการไปแล้วเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้ เป็นรถไฟฟ้ายกระดับแบบรางเดียว ตัวรถก็เป็นรถรุ่นเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีเหลือง คือรุ่น Innovia Monorail 300 เป็นรถปรับอากาศให้บริการ 4 ตู้ต่อ 1 ขบวน รองรับผู้โดยสารได้ 568 คนต่อขบวน หรือประมาณ 17,000 คนต่อชั่วโมง และสามารถเพิ่มตู้โดยสารได้ถึง 7 ตู้ สามารถรองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 28,000 คนต่อชั่วโมง ทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติจากศูนย์ควบคุม หรือเป็นระบบไร้คนขับนั่นเอง เป็นรถที่ทำในประเทศจีน และยังมีประเทศที่ใช้รถโมโนเรลรุ่นนี้ได้แก่ บราซิล ซาอุดิอาระเบีย อียิปต์ และจีน การเปิดทดลองให้ใช้บริการในวันแรก เริ่มตั้งแต่เวลาบ่าย 3 โมงไปจนถึง 2 ทุ่ม และการให้บริการในวันถัดไป ตั้งแต่วันที่ 22 พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ 3 ธันวาคม จะเปิดให้บริการตั้งแต่ 6 โมงเช้าไปจนถึง 4 ทุ่ม และตั้งแต่วันที่ 4 ธันวาคม ถึง 17 ธันวาคม อาจจะมีการปรับเปลี่ยนขยายเวลาการให้บริการ เราก็คงต้องติดตามประกาศการเดินรถอย่างเป็นทางการกันต่อไปครับ การเก็บค่าโดยสารของรถไฟฟ้าสายสีชมพูจะใช้ระบบอัตโนมัติในการเก็บค่าโดยสาร คิดเงินจากระยะทางจริงที่เดินทาง ตั้งแต่สถานีเริ่มต้นที่ผู้โดยสารเข้าระบบจนถึงสถานีปลายทาง ซึ่งผู้โดยสารจะมีเวลาอยู่ในระบบได้ไม่เกิน 120 นาที หากอยู่เกินกว่านั้นจะถูกปรับเป็นอัตราค่าโดยสารสูงสุดสำหรับท่านใดที่จะไปทดลองใช้บริการฟรีในช่วงนี้สามารถรับบัตรโดยสารที่ห้องจำหน่ายตั๋ว หรือกดรับบัตรผ่านตู้จำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ และยังสามารถใช้บัตร Rabbit และบัตร EMV แตะเข้าออกในการเดินทางได้โดยไม่หักเงินครับและในช่วงให้บริการฟรีนี้ยังสามารถนำรถไปจอดฟรีได้ที่อาคารจอดรถที่สถานีมินบุรีบริเวณชั้นหนึ่งจะมีที่จอดรถได้ประมาณ 1,000 คันสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนี้บริษัท นอร์เทิร์นบางกอกโมโนเรลจำกัดหรือ NBM เป็นผู้ได้รับสัมปทานโครงการจากการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.มีระยะเวลา 33 ปี 3 เดือน โดยจะสิ้นสุดระยะเวลาสัมปทานในปี 2594 เริ่มก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2559 โครงการต้องหยุดชะงักไปในช่วงโควิด -19 ในปี 2563 ถึง 2564 แต่ในที่สุดก็สามารถเปิดให้ทดลองวิ่งใช้บริการได้แล้วในวันนี้ครับ และในส่วนต่อขยายก็จะเปิดให้บริการในลำดับถัดไป เท่ากับปีนี้เรามีการเปิดให้บริการรถไฟฟ้าได้ถึง 2 สาย ถึงแม้ในช่วงระยะเวลาก่อสร้างน้องนมเย็นจะสร้างความลำบากในการเดินทางให้กับหลายๆคนจากประสบการณ์ตรงเวลาที่ต้องผ่านไปถนนแจ้งวัฒนะในช่วงเวลาเลิกงานบริเวณหน้าศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติหากวันไหนฝนตกหนักรถจะติดมากและต้องอยู่บนรถคนเดียวทำให้บางครั้งต้องกั้นหนักหรือกลั้นเบาเป็นเวลานานจนเกือบทำให้ระบบขับถ่ายชำรุดเสียหายกันเลยทีเดียวครับวันนี้น้องนมเย็นเปิดทดลองวิ่งให้บริการแล้วทำให้เราเดินทางได้อย่างสะดวกรวดเร็วในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนไม่ต้องกังวลกับปัญหารถติดเป็นการพัฒนาเป็นความก้าวหน้าในอีกระดับหนึ่งเป็นอีกหนึ่งโครงการที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านระบบขนส่งสาธารณะรถไฟฟ้าขึ้นมาเป็นแถวหน้าในแถบอาเซียนแล้วหากเพื่อนๆมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาทักทายน้องนมเย็นด้วยการใช้บริการน้องนมเย็นกันนะครับหรือเพื่อนๆท่านใดไปลองใช้บริการมาแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์การใช้บริการน้องนมเย็นกันได้เลยนะครับนี่แหละครับประเทศไทยของเราไม่เคยหยุดพัฒนาบางช่วงก็ช้าบ้างบางช่วงก็เร็วบ้างแต่เราก็ไม่เคยอยู่นิ่งกับที่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะจากกันไปฝากกดติดตามสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของสารพัดสารพันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ